Big benefit from games.
ฉันเป็นห่วงนายเข้าใจไหม
พี่เป็นห่วงมากเกิน
ฉันไม่ไว้ใจแฮงค์ไปแล้วนะเนี่ย ไม่เข้าใจเลยอ่ะ เฮ้ย ออกัสติน โคตรคนเหนือมนุษย์ Special Mission สวัสดีครับ พบกับลุงพีอีกแล้วนะฮะในเกม inFAMOUS SECOND SON ครับ เราก็อยู่ในช่วงของ Special Mission นะฮะ ผมขอย้อนความอะไรนิดนึงก่อนใน part แรกที่เราได้เห็นก็คือคอนดูคนใหม่ที่มีพลังกระดาษนั่นเองนะฮะ และส่วนของตรงนี้นะฮะที่คอนดูคนใหม่ปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อที่จะบอกเดลซินว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ฆาตกรรมต่อเนื่องนั่นคือ Origami Killer ที่ใช้ปริศนาเป็นการพับกระดาษ และบ่งบอกเรื่องราวที่เขาผ่านมา และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เดลซินมาเกี่ยวข้องและรู้เรื่องนี้ด้วยครับ โอเคครับผมเราก็เข้ามาในเกมแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็จะมุ่งหน้าไปที่อันต่อไปเลยนะครับ เกี่ยวกับการแก้ไขหรือว่าไขปริศนาเรื่อง Origami Killer part ที่ 2 นั่นเองนะครับผม โอเค รู้สึกว่าอยู่ตรงข้ามนะ เราจะข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ ก็ปริศนาการตายแต่ละการตายเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน คือจะเหมือนกัน แล้วก็มีโดฟหรือว่านกพิราบอย่างเงี้ยไอ้บินบินอยู่เนี่ย เฮ้ย อะไรอีกเนี่ย อย่าบอกนะ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ part 2ครับ ไป โอ้มาอีกแล้ว ไป เราก็ต้องตามไล่ตามเจ๊แกไปอีก โอเค ไม่ต้องห่วงเจ๊ เรื่องแบบนี้ผมถนัดอยู่แล้ว ไอ้เรื่องไล่ๆตามๆเนี่ยนะฮะ <laughs> ฉันไม่ทำอะไรเธอหรอกนะ ไม่ทำอะไร <laughs> ไม่ทำอะไร เดี๋ยวรู้เลยนะ ถ้าวิ่งหนีตลอดเดี๋ยวรู้เลยนะ เดี๋ยวมันแฮงก์อะ เดี๋ยวมันแฮงก์อะ ไม่ทำอะไรหรอกเจ๊ ผมไม่ยอมให้เจ๊โดนนั่นไงเจ๊แบบว่า คือแบบว่าเดี๋ยวพี่แกต้องแบบว่าจะ เขาเรียกว่าอ้อมโลกอะฮะเขาเรียกว่าจะแบบว่า วนไปวนมาเชื่อผมเถอะใช่ไหมเจ๊ขอลองสักทีนึง ไม่ <laughs> เป็นอะไรเลยนะเนี่ย ตรงไหนละอยู่ไหนละเฮ้ย แหวะอยู่อ๋ออยู่นี่ โอ้โห ดูเขาดูซับเขาขึ้นนะเดลซีน ถ้าเป็นภาษาไทยก็พี่มาค่ะ หลายขาเหลือเกินใช่ไหมอุ้ย ขึ้นไปแล้ว เฮ้ยยู เอาสิ เอาสิ เฮ้ย ให้ฉันพักหน่อยสิ Give me a break no โอ้โห ขึ้นเครนเลย ไม่ต้องห่วงนะเจ๊ เรื่องแบบนี้ผมสะดวกอยู่แล้วล่ะ มา อย่าบอกนะ อย่าคิดสั้นนะเจ๊ รอผมก่อน ฉันมาแล้ว เจ๊ อย่าคิดสั้น อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห มันพุ่งลงไปเลย นั่นไง มันวน โอ้ย ผมเป็นหมอดูหมอเดาได้เลยเนี่ย เดลซิน มีอะไรก็พูด จะบอกว่าเดลซิน เดลซิน มีอะไรก็พูด อย่าเก็บไว้นะ ไปฮะ พารอบอีกงานไหมเนี่ย กลัวพี่แกพาอ้อมนั่น อะไรข้ามข้าม ใจเย็นๆสิ นั่นพาเข้าไชน่าทาวน์ด้วย บ้านอยู่แถวนี้แหละครับ
เอาเจ๊ไปด้วยค่ะ
<laughs> โอ้ดูเฮ้ยช้าๆหน่อยสิดูสิเราไม่ไปไหนละเรารอมันอ๋ออะไรไงรู้ละสวัสดีเหาะได้เลยนะเนี่ย <laughs> ไปเลยไปเลยวิ่งไปเลย เอาโอ้โห หน้าไม่เป็นไร เรา3ขั้นตอน เราเหมือนแบบไอรอนแมนเลยฮะแบบว่าถ้าขึ้นบินครั้งแรกในภาคแรกฮะ collect อ้าวเอาละฮะเอาคอมิโดบอริกามิโดบโอ เค
Someone likes doves.
เหมือนนกพิราบอีกแล้วเลย โอเคครับอ้าวมีคดีเกิดขึ้นด้วยคือแบบว่าทุกๆครั้งที่เธอแบบพาเรามาก็ให้เราดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็ก่อนอื่นเลยรู้สึกว่าด้านล่างมีไอ้พวกดุบอยู่ มันมาตลอดเลยใช่ไหมเหรอมาตลอดเลย มาแจมตลอดเลยเรื่องนี้เรื่องของคอนดูฮะของคอนดู ของคอนดูค่ะอุ้ยใครมันวะฮะเฮ้ยประชาชนถอยไปนะ เรื่องนี้นะเรื่องนี้ดุบล้วนๆประชาชนไม่เกี่ยว ล้อเล็งนี่เรียบร้อยครับเอาคอนกรีตก่อนเพิ่มหมดเร็วๆนะของแรงหมดเร็วๆ โอเคครับเดี๋ยวผม ตรวจสอบก่อนนะฮะ โอเครู้สึกอ้าว รู้สึกด้านหลังเดี๋ยวเราไปจัดการไอ้พวกคอนดูเอ้ยไม่ใช่คอนดู <laughs> พวกดุมนี่ก่อนมันซ่อนอยู่อ้าวเลี้ยง3คนเลย1ทีบินเลยคนนู้นบินเลย1ทีเอ้ยจังก็น็อตเจอหน่อย มา ไม่ต้องไปไหนละ เรียบร้อยโอเคครับ ไปฮะเดี๋ยวเราไปตรวจสอบ crime scene จุดเกิดเหตุ ไป ถ่ายรูปนะถ่ายรูปแล้วอัพลงเว็บโอเคครับอันแรกเป็นอะไรเป็นกระดาษเนาะ อันที่2คืออะไรเป็นโปสเตอร์ Hellfire ไอ้นั่นของยูจีนเกมยูจีนอันที่0อันที่0 0อันที่3คืออะไรมองไม่เห็นรูปเหรอเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวกำลังถ่ายรูปอยู่มันมาดังตอนนี้เดี๋ยวสักครู่นะฮะขอไปจัดการก่อน รถไอ้พวกดุ๊บมาเฮ้ยดังเหรอหนึ่ง ที่โอ้นั่นแหละมาเอาหนีไปไหนหนีไปไหนครับ หนีไปไหนหนีไปไหน ไปฮะทำอะไร ไอ้นี่หัวหน้าบงการเลยนี่ไม่อุ้ยไม่โดน หนีเหรอหนึ่งทีเรียบร้อย ฮะจบครับ ไป เราเอาคอนกรีตแล้วก็กลับไปทำหน้าที่ของเราต่อนะฮะไป investigate สืบสวนสอบสวน นะสอบสวนสืบโอ เคเอาของ
This might answer a few questions.
เอาอะไรอีกเอาโน้ตอีกนะ
Okay, I'll take that.
โอเคครับจะเอาอันนี้ด้วยเนาะ แล้วก็เอ้ยไม่ใช่นีออนอ๋อนี่ไง เป็นเหมือนกับโทรศัพท์อะไรสักอย่างหนึ่งอะ หมดแล้วนะ ไป send the crime scene photo เหมือนเดิมครับส่งไปที่ www paper trail profile มันก็จะเข้าที่เว็บ ก่อนอื่นเราก็จะไปตรงนั้นเลยจุดนัดพบ โอ้โห เห็นไหมฮะข้างหน้า มันมาบุกไอ้ตรงนี้พอดีเลย เดี๋ยว โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอบุกก่อนแล้วกันนะครับกำจะบุกมันเหมือนมาขัดเฮ้ย ก่อนที่จะทำภารกิจเราก็ต้องจัดการแถวนี้ก่อนนะฮะ ไป สวัสดีพี่ ฮัลโหล ไม่ได้อยู่ด้านบนเหรอ อยู่ด้านล่าง เหรอ นั่นไง เอานี่ไปกินหน่อย ไปจากกันนอนมันต้องเจอแบบนี้ โอ้ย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 ควันควันโอ้ยกลับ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 โอ้ยรถแกมาขับอะไรอยู่ตอนนี้ฮะ คนเขากำลังแบบว่าบู๊กันอยู่ โอ้ยจังกะนอตมา กิ่งแล้วโอ้ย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 ไปแล้วโอ้ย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 ไปแล้ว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 ไปรับไม่กลับมาอีกเฮ้ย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 บินขึ้นก่อนโอ้ยโอ้ยมันร้องห่าแล้วมันร้องห่าแล้ว โอ้ย นี่มา เซ เฮ้ยเอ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 าคนกรีดตรงนี้ก่อนมีตัวหนึ่งตายอยู่ตรงนี้เรียบร้อยอุ้ยทำอะไรอุ้ยทำอะไรฮะทำอะไรทำอะไรฮะฮะ จังก็น็อตเหรอฮะนี่หนึ่งทีเจอระเบิดเป็นไงล่ะ จบยังอะฮะจบไหมจบไหมคอนกรีตก่อนเลย มา กระโดดก็โดนอีกอะเดี๋ยวยิงตอนพี่แกกระโดดดูซิจะเป็นยังไง หนีไปไหน โอ้โอ้โอ้หนึ่งทีนี่ bye bye โอ้โหจอมเลยจอม มา ไอ้จังเราต้องเจอแบบนี้นี่ dupe raid defeat การบุกรุกของเขาจบสิ้นแล้วเพราะเราจัดการ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปช่วยคนที่ถูกทำร้ายก่อนนะครับเฮ้ยหยุดหยุดเลยหยุดเลยแยกแยกแยกสู้สู้ <laughs> โอเคฮะไปเดี๋ยวเราไปส่งของก่อน โอ้ยไปทางอื่นก็ได้ โอเคเดี๋ยวไป send photo ออนไลน์ก็ต้องสลับเปลี่ยนจากหน้าจอ PS4 ไปเป็นหน้าจอคอมนะฮะ ก็ต้อง ตัดไปช่วงหนึ่งแล้วก็ยังไงคือเดี๋ยวผมก็อัดเสียงอยู่เพราะผมอัดแยก นะ โอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนหน้าจอก่อนโอเคครับเราก็อยู่ในเว็บแล้วก็จะมีกระดาษที่เขียนว่าบูลลี่แล้วก็มีโทรศัพท์เหมือนเป็น page phone page อะไรสักอย่างหนึ่งของพวก dupe แล้วก็โทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็โปสเตอร์ Heaven Hellfire นั่นเองนะฮะเกมของยูจีนเรามาดูในส่วนของ Origami ที่เขาพับกันเลยดีกว่านะฮะว่าเป็นการ์ตูนเรื่องราวอะไรเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่แล้วนะ What does the fox say มีหมาป่า เฮ้ยจิ้งจอกพันหางจิ้งจอกเก้าหางไม่พันหางเขาบอกว่า new killer การฆ่า โอเคงั้นไม่เป็นไรผมจะสรุปให้สั้นๆให้ฟังนะครับบอกว่าถ้าเกิดว่าต้องการจะจัดการพวก dupe เนี่ยฉันก็จะมีความจริงที่จะมาบอกนะเรื่องจริงที่พวกมันปกปิดไว้อยู่นั่นเองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคอนดูแล้วก็การพลัดพรากเอาคนมาอยู่ในเคอร์เรนเคนะประมาณนี้นะครับพอเข้ามาในส่วนตรงนี้แล้วรู้สึกว่าจะมีไอ page phone ที่ผมบอกนะฮะที่ของ dupe รู้สึกว่าเขาจะให้เราแก้รหัส ผ่านโทรศัพท์มือถือนะโอเค พอผมเปิดมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเป็น voice mail นะครับเป็น voice mail บอกแต่ก็ไม่ให้อะไรมากมายก็อีกอันหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นรหัสให้เข้าเว็บไซต์ของพวก ข้อมูลของดุ๊บนะครับส่วนเลขข้อมูลที่เขาจะให้ใส่เนี่ยเขารู้สึกว่าในกระดาษที่ผมอ่านเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเขามีเลขเอามาให้เราก็จะใส่เลขตรงนี้กัน โอเคครับพอเราใส่เลขเรียบร้อยแล้วก็จะมีข้อมูลในนี้เขียนไว้อยู่นะฮะเกี่ยวกับคอนดู รู้สึกว่าเป็นคอนดูกระดาษนั่นเองที่ถูกจับไว้อยู่ใน Current K นะฮะโอ้นี่คือสภาพห้องนะโอเคครับต่อไปเรามาดูในส่วนของ Origami Dove อีกอันหนึ่งแล้วกันอันสุดท้ายที่เราได้ล่าสุดเมื่อกี้นะครับรู้สึกว่าเป็น บอกเรื่องราวอีกแบบหนึ่งนะฮะโอ้ แล้วก็ด้านหลังของกระดาษเนี่ยก็มีรอยจุดด้วยนะเหมือนให้เราโยงเหมือนรู้สึกว่าเขาจะบอกไว้ว่าให้ตามจุดพวกนี้ไปตัวเลขตัวเลขแล้วบอกว่าเราจะเจอค้นหาทางเดินหรือว่า เส้นทางของเราเองนะครับ โอเคฮะตอนนี้เราก็กลับมาในเกมแล้วนะครับแหมมาโอเคงั้นเราไปเริ่มภารกิจกันเลยหวังว่ามันคงจะอัปเดตให้เราได้เริ่มภารกิจต่อไปแล้วนะ Paper Trail Part 2 Connecting ครับโอเครู้สึกว่าไปต่อไปเป็น Meet Linda Curly นะฮะโอเคเราจะไปหาข้อมูลกันรู้สึกว่าโอเค ไปอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง ไปเลยจองโคน็อตยักษ์ใหญ่มาแล้ว วิ่งอ้อมโลก เอาโอ้ยลงกรรมพี่ขอโทษครับเป็นไรไหมโอ้ไม่เป็นอะไรนะโอ้วิ่งเบลอเมื่อกี้แหมเพลินเลยไปดีกว่าโอ้เอาอยู่ใกล้แค่นี้เองหรือ อ๋อ เอ้ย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 
Have we here?
เรามีอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยตำรวจเยอะเลยอ่ะ โอ้ เฮ้ยอะไร ทำไมเป็นสีแดงโอเคเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนครับสงสัยอยู่ด้านบนนะตรงไหนเอ่ยเอ๊ะ โอ้โหปักตรงนี้เลยเนาะ
Unexpected.
โอ้โหอย่างที่หวังไว้เลยอะ ถ่ายรูปของลินดา ไคลี่เคอร์ลี่ ลินมาลินดาโอ้การตายของลินดานะฮะ ลินมาลินดา I love you <laughs> ตอนนี้ลินดาแล้วโอเคอันสุดท้ายเป็น เขาเรียกว่าสมุดโอเคเราเอาหลักฐานนะฮะ evidence ไปครับโอเคเหมือนเดิมฮะ send <laughs> เราต้องกลับไปที่เดิมแล้วก็ส่งรูปส่งหลักฐานไปยังเว็บไซต์ของเราเราก็จะ เปลี่ยนสลับเป็นคอมเหมือนเดิมนะครับนะก็ต้องขออภัยด้วย <laughs> สลับไปมาแต่ก็อยากจะทำให้คุณผู้ชมได้เข้าใจนะได้ทราบในเรื่องกันว่าเป็นเช่นไรนะครับเกี่ยวกับคอนดูเกี่ยวกับเรื่องของดุ๊บนี่แหละที่มันจับตัวนั่นแหละโอเค Paper Trail Part 2 โอเคครับ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวผม หาที่ เปลี่ยนแป๊บ โอเค โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ได้รับชม ภาพที่เราถ่ายไว้ ทำไมมันถ่ายตอนมืดเนี่ย ก็โอเค ก็สมุดครับ เรามาดูในสมุดกันนะฮะ ว่ามันมีอะไรบ้าง ข้อมูลที่เราต้องการมีอะไรบ้างนะครับ พอเราเปิดมาในสมุดแล้วเนี่ยก็จะมีของคนที่ชื่อว่าลินดาที่เรา โอ้สวยด้วยนะ โอเค ตรงนั้นอันนั้นไม่ใช่ประเด็น รู้สึกว่าในสมุดเนี่ยเขียนไว้ว่าเจอคนที่ชื่อว่า ฟิชเบนฟิชบายใช่ไหมชื่อฟิชบายใช่ไหมรู้สึกว่าเป็น ผู้ที่ถูกฆาตกรรมตายเป็นคนแรกนะครับ ที่เราไปตรวจมานั่นคือชื่อฟิชบานฟิชบานนี่แหละนะแล้วก็มีไปกินข้าวด้วยอะไรด้วยนะฮะรู้สึกว่ามีโน้ตแปะไว้อยู่ว่าเจอกันที่เดิมนะประมาณ 8 am ประมาณ 8 โมงเช้านะฮะรู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับรู้จาก the same place ด้วย โอเค รู้สึกว่าด้านบนจะมีเว็บไซต์ของเขาที่ชื่อว่า Linda Kylie Legal นะครับเกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย เดี๋ยวเราจะเข้าเว็บไซต์ในเว็บกันนะครับ โอเค รู้สึกว่าทางการเขาก็ทำเว็บไว้เรียบร้อยแล้ว พอเข้ามารู้สึกว่า เป็นเว็บไซต์เหมือนกับโดนแฮ็กนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าไอ้ conduit น่าจะเป็น conduit ที่แก้ข้อมูลนะฮะ บอกว่าไอ้เนี่ยมันโกหกบ้างอะไรบ้าง ไม่รักษาคำพูด รู้สึกว่าจะ ช่วยเหลือไม่ช่วยบ้างอะไรบ้างนะฮะ โอ้รู้สึกว่าจะบอกว่าตราหน้าก็คนนี้แหละฮะที่ถูกฆ่าตายที่เราตรวจสอบไปเมื่อกี้ถูกมีดปักตรงกลาง Heaven Hellfire เลยนะครับ พอเราเลื่อนมาข้างล่างเนี่ยก็จะมีกล่อง ข้อความ รู้สึกว่าจะมีเขียนไว้ว่า Who's the biggest bully in the courtroom เขาบอกว่าใครเนี่ยที่เป็นนักเลงแล้วใหญ่ที่สุดในศาลในชั้นศาลนะแล้วต่อไปก็จะเป็น What is the case file number that changed everything ก็คือว่า รหัสไอ้ case file รหัสข้อมูลเนี่ยอะไรที่มันมาแบบว่าเปลี่ยนทุกๆอย่างเลยนะครับรู้สึกว่า the biggest bully in the courtroom เนี่ยเราจำได้ไหมฮะว่าตอนแรกนี่เราได้อะไรมาไอ้ที่มันเขียนตาหน้า number 1 number ไอ้แรกนะฮะโอเค ก็ชื่อ พอลสันนะครับ แล้วก็ตัวเลขก็ตามนี้เลย รู้สึกว่าเขียนไว้อยู่ โอเค ไป อ่าฮะ พอเราเปิดมาแล้วนะครับ เจอก็จะเป็นวิดีโอที่พูดถึง ข่าว เป็นข่าว เป็นสำนักงานข่าวเดี๋ยวผมให้ดูแป๊บหนึ่งนะ ผมกลัวติดลิขสิทธิ์เหมือนกันว่าจะมีอะไรหรือเปล่านะฮะ โอเค
Today, after months of speculation, Judge Paulson issued a ruling in the case of the People versus Curtin Kay,
เดี๋ยว พูดถึงจอร์จพอลสันเมื่อกี้นะฮะ
giving Brooke Augustine and the Department of Unified Protection clear authority to detain bioterrorists without probable cause.
แล้วก็เคอร์เดเค แล้วก็บุ๊กเคน ไอ้บรูคออกัสติน ด้วย อ๋อ คือเหมือน กับคนต่อต้านนะฮะ
In cases of bioterrorist activity, the
We're just glad that the legal system worked like it's supposed to, is letting us do our job,
นี่คือ Fish by เนี่ย ที่เราจัดการไป ก็สรุป คร่าวๆนะครับก็คือว่าเหมือนกับว่า
stopping and finding the bad guys.
ผู้คนใน
But is the issue really that black and white?
Curtain K เนี่ยพยายามที่จะต่อสู้ กับ
You're detaining thousands of Americans at Curtin K, some of whom are children.
ผู้คุม ใน ดุฟนั่นเอง นะแล้วก็ทางเหมือนกับว่าผู้ไอ้
Age is irrelevant. When bioterrorists are concerned,
An 8-year-old can kill you as easily as a 38-year-old can.
จัดการ เนี่ยไอ้ double หนึ่ง double หนึ่งเนี่ย นะเหมือนกับ ว่าป้องกันไว้แล้วก็รู้สึกว่าทำมาตรการ
Isn't that a bit extreme? Isn't it statements like those that have earned you the reputation of being, as your critics call you, the bully?
เด็ดขาดด้วย นะฮะไม่รู้ว่าทำอะไร ไว้บ้าง ก็ ถึงเกิดมาเป็นแบบนี้
I don't care what anyone calls me.
เกิดเรื่องแบบนี้ที่เห็นคอนดู
The fact is, for the last 7 years, I've helped keep this country safe.
ออก มาเพื่อต่อกร นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะสลับไปในเกมแล้วกัน
7 years, the good citizens of this
นะครับผม โอเคครับเราก็กลับมาในเกมแล้วนะฮะแล้วก็มาต่อกันเลยนะครับต่อไปว่าจะเป็นอย่างไร โอเคต่อไปให้เราไปหาผู้พิพากษา Judge นั่นเองนะครับเอลิสันใช่ไหมเอลิสัน รู้สึกว่าเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะฮะที่เราชนไปอยู่ใกล้ๆเลยเนาะอ๋อตำรวจอะไรอย่าตำรวจอย่าหยุดอย่าไปไหนอย่า move อย่าขยับไม่ขมุบไม่ขมุบไม่ขยับแล้วเข้ายูจีนนะฮะบ้านยูจีนเลย
You here?
จอร์จนายอยู่นี่ไหม โอ้โห ตายแล้วด้วย โดนเก็บไปแล้ว
Surprise.
ไม่น่าจะเชื่อเลยอะ ไม่อยากจะเชื่อเลยเซอร์ไพรส์มากๆเลย โอเค แชร์เลยฮะถ่ายรูป ตัวด้วยเอ้าไม่ติดอ่ะ โอเค ไปครับ collect evidence เอาจาก อ๋อโอเคเอาหลักฐานเหมือนเดิม ครับ
Gotta be a clue in this.
โอเค จะได้รู้มีอะไรบ้าง เอ้ย leave you เอ้ย เฮ้ยอะไร โอ้ยโอ้ยพระเจ้าตกใจ มาอย่างนี้เลยนะ อ้าวโดบพอดีเลยอ้าวโอริกามิต่อเลยครับแผ่นพับนกพิราบ
Okay.
ไปออกจากที่นี่กันรังของยูจีน ยูจีนไฮเอาท์ที่หลบซ่อนที่หลบหนี โอเค เรียบร้อย เสร็จครับ Paper Trail Part 2 คือเหมือนกับว่าไอคอนดูไอกระดูคนดูกระดาษเนี่ยพยายามที่จะมาแล้วบอกเรื่องราวนะฮะโอเคก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมดูก่อนว่า อันที่3อยู่นี่ ไปครับโอเครู้สึกพี่โทษ เมื่อกี้เป็น accident นะพี่ an accident นะเป็นอุบัติเหตุนะฮะก็บอกกันว่าถ้าสรุปย่อๆคร่าวๆเลยเนี่ยให้เราที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยก็คือว่าเหมือนกับว่าคนดูคนใหม่เนี่ยเหมือนกับว่าหนีออกจากคุกเคอร์เรนเคมาได้ใช่ไหมฮะแล้วก็ครอบครัวของเขาเนี่ยก็แบบว่า แตกแยกนะอาจจะเป็นเพราะดุ๊บด้วยก็ส่วนหนึ่งนะแล้วระหว่างนะอันนี้ที่ผมคิดนะในระหว่างที่เขาติดอยู่ในคุกเคอร์เรนเคเนี่ยเขาก็มีกระดาษถูกไหมครับแล้วก็มีกระดาษแล้วก็เขียนกระดาษนะเขียนกระดาษใช้พลังกระดาษก็เขียนเป็นเรื่องราวเป็นการ์ตูนอย่างที่เราได้เห็นกันจากโอริกามิแผ่นพับเป็นรูปนกพิราบนั่นเองที่เธอให้เรา นะฮะก็โอเค คือสิ่งที่ผมคาดหวังนะฮะจากที่ได้เล่นมาเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราได้เล่นแล้วได้พลังก็ดี โอเคเอาพลังก่อนเดี๋ยวเราจะบินมาแล้ว บินไปเลยคือผมก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเราได้พลังกระดาษมาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่แต่ดูท่าทางการที่วิ่งจากพลังกระดาษแล้วมันก็ไม่แตกต่างอะไรกับพลังนีออนถูกไหมแต่เราไม่รู้ว่าธาตุแท้พลังของมันเนี่ยว่ามีอะไรยังไงบ้างถูกไหมก็รอลุ้นกันต่อไปนะฮะผมก็รอลุ้นอยู่เนี่ยว่าจะเป็นยังไงนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะอ้าวมันมาแหยงอะไรกับเราเนี่ยนายทำเขตอะไรเราเดี๋ยว ซับดูก่อนเลยนะเดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อนนะโอเคเอาคอนกรีตก่อนอ้าวได้อุ้ย Juggernaut เหรอฮะ Juggernaut เหรอฮะ จบไหมฮะไม่จบเอาซ่อน ออกมาหาแม่ได้แล้วลูก
แม่ครับ
ไม่ต้องเรียกแม่หรอกเรียกพ่อสิลูก
พ่อครับ
นี่หนึ่งทีเรียกพ่อ ถ้าเรียกปู่จะโดนอะไรวะเนี่ย อุ้ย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 โดดมาเหรอนี่อุ้ยวืด แรงสุดแล้วไอ้พลังเนี่ยผมชอบ โอเค มาออกมา กันเยอะๆซ่อนนะซ่อนนะซ่อนหลังกำแพงไม่ดีนะลูกไม่ดีนะลูกฮะหนึ่งทีนี่ เอาพลังความคิดก่อน ดูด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  โอ้โหมันซ่อนอยู่งั้น มา ทะลุหมดอะอะไรอะรู้อะไรไม่รู้อะอุ้ย อุ้ยอุ้ยขาสั่น โอเคมาเอ้าโจรมาเกี่ยวอะไรด้วยโอ้โหมองผ่านๆนึกว่าไอ้พวกดุ๊บ โจรโดนแจ็คพอตไปเลยนะฮะ มาเดี๋ยวเคลียร์พวกนี้หมดก่อน ดุ๊บแกหมดแล้วต่อไปเหลือไอ้โจร นี่แกมาร่วมแจมกับเขาทำไมฮะอุ้ย แจ็คพอต โชคดีเลยนะฮะ โอเคเรียบร้อยครับ drug bust โอเคเราก็มุ่งหน้าไปต่อเลยแล้วกันนะครับ <coughs> เสียงแบบ ไม่มีแล้ว โอเค ก็เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องผล คาดหวังนะฮะ หวังว่าจะได้พลังนะครับโอเคเรามาดูกันต่อไปเลยว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงอยู่ด้านบนนี้ใช่หรือไม่ โอเคครับ อ่ะ โอ้ คือติด โอเคถึงแล้วครับอ้าวเจ๊ทำอะไรอ่ะ ไปครับ connecting part 3 อ่ะ โอเคเหมือนเดิมเข้าเว็บ crime scene โอเค ไปครับเดี๋ยวเข้าเว็บไซต์เหมือนเดิมก่อนนะ ดูซิว่าเป็นยังไง โอเคครับ มาหลังจากที่เราเข้าเว็บไซต์มาแล้วนะฮะก็เหมือนเดิมฮะรูปภาพที่เราถ่ายรูปของผู้พิพากษาที่เราถ่ายไว้นะครับแล้วก็ในกระเป๋าตังค์ใช่ไหม ในกระเป๋าตังค์ โอ้โห โอเครู้สึกก็นี่ไงชื่อมาคัสพอลสัน คนนี้เหรอเนี่ยแล้วก็โปสเตอร์ Heaven Hell Fire นะฮะแล้วก็รูป บอกว่ามีความผิดแล้วเราก็มาดูในส่วนของกระดาษโอริกามิต่อเลยนะครับที่พับไว้ดูซิว่าเรื่องราวเป็นยังไง ก็เหมือนกับว่า ทีโมใน LOL <laughs> วะเนี่ย จัดการพวกที่แบบมาทำร้ายนะครับเหมือนกับว่าเป็นเหมือนว่าถ้าสื่อตัวเองก็เหมือนว่าคนดูได้ปลดปล่อยพลังจัดการพวกรูปนะพลิกไปด้านหลังครับเขาบอกว่าอ๋อนี่ไงคุณได้เจอคนที่เป็นนักเลงที่นิสัยไม่ดีแล้ว เอ้า <laughs> เขาบอกว่าจบแล้วครับรอครั้งต่อไป อ้าวงั้นเข้าเกมเลย โอเคครับคุณผู้ชมครับแหมวันนี้เราผมคิดว่าจะยาวเลยเนี่ยแต่ที่ไหนได้แป๊บเดียวเองฮะเรื่องราวของ Origami Killer แล้วก็เรื่องราวโอ้นะทำให้เราน่าติดตามก็ต้องรอต่อไปฮะเพราะว่าตัวเกมเหมือนกับว่าทางเขายังไม่ปล่อยนะเพราะว่าเขายังบอก coming soon อยู่ก็อย่าลืมนะเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมนะครับวันนี้ลุงปีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายครับคุณผู้ชมก่อนจากไปเจอท่านี้หน่อยเป็น ไง